สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับ Teacher กิติพัฒน์นะครับ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องพยางค์และคำ พยางค์และคำนะครับนักเรียนคำสองคำนี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งมันจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนั้น เราไปดูความหมายก่อนว่าพยางค์คืออะไร และคำคืออะไร พยางค์หมายถึงเสียงที่เราเปล่งออกมา หรือว่าเสียงที่เราพูดออกมานะครับนักเรียน เสียงที่เราเปล่งออกมาเนี่ยเราจะนับเป็นหนึ่งพยางค์ ซึ่งมันจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ และพยางค์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคำ ทีนี้เรามาดูกันว่าคำเนี่ยหมายถึงอะไร คำหมายถึงเสียงที่เราเปล่งออกมากี่ครั้งก็ตาม จะต้องมีความหมาย ย้ำนะครับ เสียงที่เปล่งออกมากี่ครั้งก็ตาม จะต้องมีความหมาย จะมีกี่พยางค์ก็ได้ มันจะมีความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับ คือพยางค์เนี่ยเปล่งออกมาหนึ่งพยางค์จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่ถ้าเป็นคำจะต้องมีความหมาย เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ คำว่าคน มีหนึ่งพยางค์ มีหนึ่งคำ เก้าอี้ มีสองพยางค์ มีหนึ่งคำ วิทยุ มีสามพยางค์ มีหนึ่งคำ ถ้า teacher ถามนักเรียนว่า รับประทานอาหาร มีกี่พยางค์และมีกี่คำครับ อ่า มีทั้งหมดห้าพยางค์ หนึ่งคำ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของพยางค์ ส่วนประกอบของพยางค์เนี่ยจะประกอบไปด้วยห้าส่วน คือ หนึ่ง พยัญชนะต้น สอง สระ สาม วรรณยุกต์ สี่ ตัวสะกด ห้า ตัวการัน องค์ประกอบของพยางค์ที่เล็กที่สุดเลยนะครับ จะต้องประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าพยัญชนะต้นคืออะไร พยัญชนะต้นเนี่ยหมายถึงตัวแรก พยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระ บางครั้งก็จะมีหนึ่งตัว หรือบางครั้งก็จะมีสองตัว เขาเรียกว่าอักษรควบ สระหมายถึงเสียงที่เราเปล่งออกมา ไม่ถูกกักเสียง มีลักษณะเป็นเสียงก้อง ซึ่งจะมี ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง ซึ่งประกอบไปด้วยสระเดี่ยว สระประสม และสระเกิน วรรณยุกต์นะครับ เราจะมีอยู่สี่รูป แต่เราจะมีอยู่ห้าเสียง ก็คือสามัญ เอก โท ตรี และจัตวา สามัญนะครับจะไม่มีรูปแต่มีเสียง เอก โท ตรี จัตวาจะมีทั้งรูปและมีทั้งเสียง ตัวสะกดหรือพยัญชนะท้าย ตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายนะครับ นักเรียนเราจะมีทั้งหมด แปด มาตรานะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย แม่กก แม่กด แม่กล แม่กบ แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกิล สำหรับเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการจำมาตราตัวสะกดทั้ง แปด มาตราก็คือ กบฏนมยวง จำอีกครั้งนึงนะครับ กบฏนมยวง เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะสามารถจำได้แล้วว่าตัวสะกด แปด มาตรามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของพยางค์ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวการันหรือว่าไม้ทัณฑฆาต ตัวการันหรือไม้ทัณฑฆาตเนี่ยคือเครื่องหมายที่เขียนกำกับไว้บนพยัญชนะที่ไม่ต้องการอ่านออกเสียง เพื่อรักษารูปเดิมของคำนั้นไว้ ให้ทราบที่มาของคำ เช่นคำว่า สแตม จัน สุคน เล่ เป็นต้นนะครับเรามาสรุปด้วยกันเลยนะครับ พยางค์นะครับก็จะหมายถึงเสียงที่เราเนี่ยเปล่งออกมา หรือว่าเสียงที่เราพูดออกมาเนี่ยหนึ่งครั้งเราจะนับเป็นหนึ่งพยางค์ ซึ่งจะมีกี่พยางค์ก็ได้ จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่ถ้าเป็นคำ เสียงที่เราเปล่งออกมาจะต้องมีความหมาย นั่นหมายความว่าคำจะมีกี่พยางค์ก็ได้ แต่จะต้องมีความหมาย แต่ถ้าเป็นพยางค์มีกี่พยางค์ก็ได้ มีความหมายก็ได้ หรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่ถ้าเป็นคำจะต้องมีความหมาย และส่วนประกอบของพยางค์นะครับ จะประกอบไปด้วย ห้า ส่วนด้วยกันคือ พยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ ตัวสะกด และก็ตัวการัน teacher จะบอกว่าส่วนประกอบของพยางค์นะครับ ส่วนที่เล็กที่สุดเนี่ย จะต้องประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ ยกตัวอย่างคำนะครับ เช่นคำว่าป้า ป้านะครับ พยัญชนะต้นคือปอปา สระคือสระอา วรรณยุกต์คือไม้โท หรือคำว่าอา อาพยัญชนะต้นคือออ่าง สระคือสระอา วรรณยุกต์เสียงสามัญ เป็นไงครับนักเรียนไม่ยากใช่ไหมครับ ยังไงเนี่ย teacher ก็จะฝากไฟล์งานนะครับใบงานให้นักเรียนลองทำแล้วก็ลองฝึกฝนดูนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย teacher ก็จะจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ และเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ